หนูดา วันนี้คุณพ่อจะขอหนูดาแต่งงานนะคะ
โอเคค่ะ
หนูดารู้ไหมว่าการแต่งงานคืออะไร
โอเคค่ะ
การแต่งงานคือคนสองคนจะใช้ชีวิตร่วมกันและดูแลกันไปตลอดชีวิตหนูดาเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจ
อันนี้แหวนหนูดานะคะเดี๋ยวคุณพ่อสวมให้นะคะ นี่ค่ะ ของคุณพ่อบ้าง ว้าว รักกันนะคะ
ขอให้ท้องฟ้าแตกสลายไปหนูดาจะรักคุณพ่อแค่เพียงผู้เดียว
เหรอคะขอบคุณนะคะที่รักคุณพ่อนะคะ
โอเคค่ะ
หนูดาอยากแต่งงานกับคุณพ่อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้ามีใครมาขอหนูดาแต่งงานนะลูก
โอเคค่ะ
ถ้าหนูดาจะเลือกคนคนนั้นน่ะเขาก็ต้องดูแลหนูดาได้ปกป้องหนูดาได้ แล้วก็ทำให้หนูดามีความสุขเหมือนคุณพ่อคุณแม่ที่ดูแลหนูดา โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
งั้นวันนี้สัญญากับคุณพ่อนะคะว่า
โอเคค่ะ
สัญญากับคุณพ่อว่าหนูดาจะเลือกคนที่ดี คนที่ดูแลหนูดาได้คนที่จะพาหนูดาดูแลไปจนแก่เฒ่าโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
คุณพ่อสัญญานะว่าคุณพ่อจะดูแลหนูดาไปตลอดชีวิตจนวินาทีสุดท้ายของคุณพ่อเลย นะคะ
โอเคค่ะ
อันนี้แหวนหนูดานะคะเดี๋ยวคุณพ่อสวมให้นะคะ นี่ค่ะ ของคุณพ่อบ้าง ว้าว รักกันนะคะ ขอป้อนหน่อย งั้นดาป้อนพ่อบ้าง แล้วหนูดาอยากบอกอะไรคุณพ่อไหมคะ
อยากบอกค่ะ
บอกว่ายังไงคะ
หนูดาจะรักคุณพ่อ
หนอ
ต่อให้อะไรนะคะลูก
ต่อให้ท้องฟ้าแตกสลายไปหนูดาจะรักคุณพ่อแค่เพียงผู้เดียว
เหรอคะขอบคุณนะคะที่รักคุณพ่อนะคะ
โอเคค่ะ
กัดกอดกันหน่อยค่ะ อือหือ คุณแม่รักคุณหนูดากับคุณพ่อที่สุดในโลกเลยนะคะลูก
โอเค
ยิ้มหวานหน่อยค่ะ หนูดาแต่งงานกับคุณพ่อที่ทะเลเหมือนงานแต่งงานคุณพ่อกับคุณแม่ที่ทะเลเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หนูดารู้ไหมคะว่าทำไมคุณพ่อคุณแม่ถึงแต่งงานกันที่ทะเล
หนูดาชอบไง
เพราะว่าหนูดาชอบทะเลที่สุด และตอนนั้นหนูดาก็อยู่ในงานแต่งงานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ยาย่ามาขอพร
ค่ะลูก แล้วหนูดาก็ใส่ชุดนี้เลยใช่ไหมคะลูก
ใช่
แล้ววันนี้หนูดาก็ใส่ชุดนี้แต่งงานกับคุณพ่อ
สวยมากเลยนะ
สวยมากเลยค่ะลูก
เพราะว่าคุณพ่อคือโอดีวันของหนูดา
หรอลูก หนูดารักคุณพ่อมากเลยเหรอคะลูก
รักค่ะ
วันนี้เป็นวันอะไรของคุณพ่อคะลูก
เป็นวัน birthday ของคุณพ่อ
เป็นวัน birthday ของคุณพ่อ หนูดาก็เลยอยากจะแต่งงานเป็นของขวัญวันเกิดให้คุณพ่อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ยิ้มหวานหน่อยค่ะเจ้าสาว วันนี้สวยมากเลยนะคะ เจ้าสาวของคุณพ่อสวยมากเลย ยิ้มหวานหน่อยค่ะ สวยที่สุดเลยค่ะลูก หนูดาก็เป็น only one ของคุณพ่อนะคะลูก
โอเคค่ะ